เป็นแค่พนักงานทั่วไปอ่ะแป้ง พอดีว่าทำงานอยู่บริษัทเดียวกับฉันเอง
แต่ก็ยังดีนะคะเนี่ยที่ยังมีปัญญาซื้อจักรยานขี่อ่ะ <laughs> พี่โฟนเนี่ยเวลาฝนตกนะเขาก็จะวิ่งตากฝนเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยอ่ะ
จริงเหรอแก
อืม
ชีวิตเขาน่าสงสารเนาะ
อืม
คุณต้นไปไหนมาเหรอคะ ทำไมถึงมากับพนักงานคนใหม่ได้อะ จักรยานแกพังเหรอ นี่ เป็นพนักงานใหม่เหรอ ไม่เห็นเคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
ใช่ครับ ผมเป็นพนักงานทั่วไปนะครับ
อ๋อ เป็นแค่พนักงานทั่วไป ก็ถึงว่าถึงได้ปั่นจักรยานมาทำงานอ่ะ ก็แบบนี้แหละเนาะ เงินเดือนน้อยอ่ะ มันก็เลยมีปัญญาได้แค่ปั่นจักรยานมาทำงานอ่ะ
ครับ เงินเดือนผมน้อย ก็เลยได้แค่ขี่จักรยานนะครับ
<laughs> ทำไงได้อะเนาะ มันก็มีปัญญาแค่นี้อะ
เฮ้ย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 โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ โซ่หลุดอีกแล้ว ช่วงนี้หลุดบ่อยเหลือเกิน
โอ๊ย โอ๊ยหยุดทำไมเนี่ยแป้ง
พอดีฉันเห็นคนหน้าคุ้นๆนะแก ใช่พี่โฟนหรือเปล่าคะ
เอ้า แป้ง มาทำอะไรแถวนี้
นี่แกรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิ เนี่ยพี่โฟนเป็นเพื่อนของพี่ชายฉันเอง แล้วก็เป็นเด็กวัดอยู่กับหลวงตาที่วัดด้วยแหละ
อืม
แล้วนี่พี่โฟนเป็นยังไงบ้างคะ ทำงานที่ไหนเหรอ
อ๋อ พี่มาทำงานที่บริษัทคุณต้นเนี่ย
เป็นแค่พนักงานทั่วไปอ่ะแป้ง พอดีว่าทำงานอยู่บริษัทเดียวกับฉันเอง เพิ่งมาทำวันแรกอ่ะ
อืม แต่ก็ยังดีนะคะเนี่ยที่ยังมีปัญญาซื้อจักรยานขี่อ่ะ <laughs> ไม่ได้เดินเหมือนแต่ก่อน นี่แกรู้ไหมแต่ก่อนอ่ะพี่โฟนเนี่ยเวลาฝนตกนะเขาก็จะวิ่งตากฝนเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยอ่ะ
จริงเหรอแก
อืม
ชีวิตเขาน่าสงสารเนาะ
อืม
ไปกันเถอะแป้ง อยู่ตรงนี้มันร้อนอ่ะ
ปะ พี่โฟน แล้วก็อย่าโทรหาพี่ชายฉันนะ เพราะว่าพี่ชายฉันอะไม่ว่างรับสายหรอก
อืม
ไปก่อนนะ
กาแฟได้แล้วจ้า
อืมขอบใจจ้ะป้าปุ๊ก
ป้าปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอากาแฟเข้มๆเหมือนเดิมครับ
รอแป๊บนึงนะ
ครับ สวัสดีครับป้าเล็ก
อ้าวโฟน สวัสดีจ้ะ นี่โฟน ได้งานทำแล้วใช่ไหม
ได้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณป้าเล็กมากเลยนะครับ ที่ฝากงานให้ผมนะครับ
อืมมาขอบคุณอะไรล่ะ ที่โฟนได้งานอ่ะเป็นเพราะโฟนเก่งหรอกถึงได้งานทำที่บริษัทคุณต้นน่ะดีใจด้วยนะ
ครับ
โฟนได้งานทำที่บริษัทคุณต้นเหรอ
ครับป้าปุ๊ก <laughs> เออเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเลี้ยงกาแฟป้าเล็กนะครับ
โหเลี้ยงป้าเหรอ
ครับ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ฝากงานให้ผมนะครับ
โหได้เลยโฟนถ้างั้นป้าขอกินสองแก้วเลยนะ
สามแก้วไปเลยก็ได้ครับ กินให้ตาค้างไปเลยครับป้าเล็ก
พอพอพอสองแก้วพอ <laughs> ร้อนแก้วเย็นแก้ว
ครับ ได้ครับ
คุณต้นไปไหนมาเหรอคะ ทำไมถึงมากับพนักงานคนใหม่ได้อะ จักรยานแกพังเหรอ
ไม่ได้ไปไหนกันมาหรอก ฉันติดรถโฟนมาต่างหากล่ะ รถฉันเสีย พอดีโฟนเขาผ่านมาพอดี ก็รับฉันมาที่บริษัทด้วยแค่นั้นเอง
ติดรถ รถนี้เป็นรถแกเหรอ
เออ ก็ใช่สิรถโฟนเขาทำไมเหรอ
ฉันเห็นแกปั่นจักรยานมาทำงานทุกวันเลยอะ
ก็ ผมก็แค่อยากออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ มันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ บ้านกับบริษัทก็อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เอง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวเข้าไปทำงานก่อนนะครับ
โห นี่สรุปมันมีเงินมากกว่าเราอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย เธออย่ามองคนแค่เปลือกนอกนะแล้วไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นคนอย่างนี้ เธอต้องรู้จักเขาให้ดีแล้วรู้จักเขาให้ดีซะก่อนก่อนที่จะพูดอะไรออกมาเนี่ยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เธอก็จะหน้าแตกเหมือนวันนี้อีก เข้าใจหรือยัง
ค่ะ เมื่อไหร่ฉันจะมีปัญญาซื้อรถแบบนี้บ้างอะ
แล้วก็อย่าโทรหาพี่ชายฉันนะเพราะว่าพี่ชายฉันอะไม่ว่างรัก เออพี่โฟน
ไปเดินออกใหม่
เออต้องไอ้เนี่ย
ต้องให้เองเดินเองพูดเสร็จเองเดินเลยแล้วไอ้แป้งจะเดินตาม
เพราะว่าถ้ายืนนั้นเนี่ยหนูต้องหยุด
เออ เอากว้างไปเดินไปแล้วกว้าง
พี่โฟน หน้าคุ้นๆนะแก
โอ้ยบังอีกแล้ว พลิกใหม่พลิกพลิกเลยเอาแป้งหยุดทำไมแป้งพูดใหม่ and action พูดดิแป้งหันไปพูด and action แป้งหันไปพูดอ่ะ and แป้งหันไปพูด
อ๋อ อ๋อ แป๊บนึงหนูนึกอยู่ว่ามันต้องหัวอะไร
บริ
แล้วมาตัดสินว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ เธอต้องรู้จักคนให้ดีก่อน นะ เข้าใจเขาแล้ว อะไรวะพี่พูด
ไม่เป็นไรรู้เจอต้องรู้จัก
ทีหลังเนี่ยนะ อย่า เอ้ยโทษทีอีกทีอีกทีอะไรวะ
ถอยไปใหม่เลย
And action.